รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 ตุลา 2564 ข้าพเจ้า นายธนิตโพเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระลงเรือ ขอนำเสนอการรายงานผลการปฏิบัติงานด้านต่างๆ ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในรอบ 6 เดือน ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประชุมครูและบุคลากร เพื่อวิเคราะห์ผลทางการศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษาตามนโยบายทางการศึกษา เสนอการกำหนดมาตรฐานการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา วิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอก พิจารณาวิสัยทัศน์ พันธกิจ คำนิยมองค์กร กลยุทธ์ เป้าหมาย ตัวชี้วัด ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา วิเคราะห์สภาพปัญหาของสถานศึกษา เพื่อวางแผนจัดทำโครงการตามแผนปฏิบัติการ 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา รวมทั้งบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ไปใช้ในสถานศึกษาได้จริง ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ ใช้สื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหา สาระ และกิจกรรมการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และอื่น ๆ ตามบริบทในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้และบริหารงาน มีการติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ และนำผลการประเมินดังกล่าวไปปรับปรุง พัฒนาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ มีระบบและการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ถูกต้องตามกฎระเบียบแบบแผนทางราชการ มีการดำเนินงานโปร่งใสและเป็นปัจจุบัน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้การบริหารจัดการอย่างเหมาะสม 3.2 บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ มีขวัญกำลังใจ มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ 3.3 บริการจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดการอาคารสถานที่ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทางวิชาการและธรรมชาติที่มีความปลอดภัย ถูกต้อง ตามหลักสุขลักษณะ สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาอยู่อย่างมีความสุข 3.4 บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการดำเนินบริหารจัดการกิจการนักเรียน โดยมอบหมายให้คุณครูทุกท่าน ช่วยกันสอดส่องดูแลให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง การช่วยเหลือนักเรียนยากจน อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4.1 วางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีแผนและดำเนินการตามแผนการพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี แก่ผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป พัฒนาตนเองในระบบออนไลน์ของสพป.กาญจนบุรีเขต 2 ตอนการสองสมองไว 4.2 ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรในด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมในสถานศึกษา และจรรยาบรรณวิชาชีพ สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมกิจกรรมการสองสมองไว 4.3 เป็นผู้นำในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นผู้นำการเสริมสร้างชุมชนทางวิชาชีพในสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการเรียนรู้จากการปฏิบัติงาน หรือ PLC ส่งเสริมการแก้ปัญหาการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ PLC 5. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ประธานศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพโรงเรียนห้วยกระเจา 3 หรือ SP ห้วยกระเจา 3 นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอห้วยกระเจา เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และดำเนินการตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานต้นสังกัด คณะทำงานตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลประกอบการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการเกลี่ยอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา คณะกรรมการจัดสรรนักศึกษาทุนผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปีการศึกษา 2564 คณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการโครงการสร้างบ้านเติมบุญ กองทุนวันละบาทของสพป.กาญจนบุรีเขต 2 คณะกรรมการบริหารอัตรากำลัง อัตราจ้าง ผู้ปฏิบัติงานให้ราชการในตำแหน่งธุรการโรงเรียนของสพป.กาญจนบุรีเขต 2 คณะกรรมการทำงานวิจัยเสนอสพฐ.เรื่อง ข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษาในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนในสังกัดสพป.กาญจนบุรีเขต 2 องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ไม่แสวงหาผลประโยชน์ 2. การปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และเป็นแบบอย่างที่ดี 3. มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีความขยันหมั่นเพียร อุทิศตนเพื่อส่วนรวม มาปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลา หรือนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ 4. การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีจิตสำนึกที่ดีในการบริการ ให้ผู้รับบริการอย่างเสมอภาค ไม่เลือกปฏิบัติ 5. การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ทั้งในสถานศึกษา วัด ชุมชน รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ 6. การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ปฏิบัติงานด้วยความรัก ความสามัคคี การทำงานเป็นทีม เป็นการร่วมคิด ร่วมทำ มุ่งสู่สถานศึกษาเพื่อการพัฒนาชุมชนและสังคม ข้อตกลงสนับสนุน ตามผลงานเชิงประจักษ์ 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ส่งเสริมคณะครูเน้นและปฏิบัติในการฝึกการอ่านการเขียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล มีการประเมินความสามารถการอ่านของผู้เรียน RT มีผลการประเมินดังนี้ 1. การอ่านออกเสียง ร้อยละ 66.0 2. การอ่านรู้เรื่อง ร้อยละ 76.53 ผลคะแนนเฉลี่ย ร้อยละ 71.26 2. ข้อมูลการสร้างผลงานจนได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับของสังคม ได้รับโล่รางวัลหรือเกียรติบัตร การส่งเสริมพัฒนาครู นักเรียน ด้านกิจกรรมลูกเสือ ได้รับรางวัลจากสพป.กาญจนบุรีเขต 2 3. ภาวะผู้นำ จิตอาสา การมีส่วนร่วม การระดมทรัพยากร พัฒนานวัตกรรม ขับเคลื่อนนโยบาย สพท.และสพฐ.ประสานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ด้านทุนการศึกษานักเรียน การรับวัคซีนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอห้วยกระเจา การดูแลและช่วยเหลือนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. ภาวะผู้นำ จิตอาสา การมีส่วนร่วม การระดมทรัพยากร พัฒนานวัตกรรม ขับเคลื่อนนโยบาย สพท.และสพฐ.ประสานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ด้านทุนการศึกษานักเรียน การรับวัคซีนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอห้วยกระเจา การดูแลและช่วยเหลือนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการรับถุงยังชีพนักเรียนจากสำนักสงฆ์เขาตะแบง ได้รับซิมเรียนที่บ้าน Learn at Home SIM จากบริษัท True Corporation